ชื่อแสบครับกำลังจะไปเลือกตั้งใครขวางผมต่อย เฮ้ยเฮ้ย เอา โห เฮ้ย สามโมงห้าสิบแล้วไปแล้ว ประชาชนฮะ แต่ก่อนอื่น ไปพร้อม จักรยานก่อน จะทันไหมจะทันไหม ถึงแล้วคูหาเลือกตั้ง คูหาเลือกตั้งกับบัตรประชาชนของผม แต่ ถ้าเลือกไปตอนนี้ มันก็แก้ปัญหาไม่ถูกจุดสิ บางทีเขาบอกว่าไม่ได้คิดขัดขืนกฎหมายไม่ได้คิดอะไรแต่ว่า คิดถึงผิดชอบชั่วดี เอาเป็นว่า กลับดีกว่า กลับแล้ว เฮ้ย เจอกันเดือนมีนาคมแล้วกันเนาะ เสียดายเหมือนกันไม่ได้เลือกแต่ เพื่อประเทศยอมได้ ไปละบ๊ายบาย